สบายดีมื้อนี้สองอ้ายน้องเฮาสิพามาลอยน้ำ
สบายดี นี่
โอ้วิวโคตรงามเลย
เดี๋ยวเราถ่ายเดี๋ยวถ่ายกล่องลังให้เบิ่งเนาะแป๊บหนึง
เขาลอยน้ำบ่เป็นเลย <laughs> อย่าจมน้ำ
เอามา มามีนางน้อยแล้วก็มีนิต้านำเนาะนิต้าอยู่พู้น นิต้า
น้ำโคตรใสเลย
เออ ก็ใส่เนาะน้ำในสาลอยน้ำมันก็เว้า
แถวเฮือนเฮาบ่ใสแถวเฮือน
นี่เฮาอยู่ มันอยู่ใกล้ๆเรือนเฮานี่แหละเป็นเป็น คนละฟากทางเลยเนาะกับเพื่อนเฮาเป็นรีเป็นรีสอร์ทเนาะนี่เด้ภูภูภูเวลาเฮากินข้าวกินหยังก็เห็นภูหน่วยเดียวกันเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะภูบ่เจียงเนาะ
แบบเขาจะเฮ็ดรีสอร์ท งามเนาะ ก็อยู่บ้านเฮาแต่ว่านี่ก็อยู่ในเขตหลักห้าแล้วเนาะ
นี่ แม่นอยู่ในเขตทหารเลยกงกันขามกันเลยฮะย่างข้ามไปเบิ่งนั้นน่ะ
อยู่ไหน
โอเค แต่ว่าเฮาสิบ่บอกสถานที่เนาะว่าชื่อหยังเพราะว่าเขาบ่ได้จ้างเฮารีวิวหยังเฮาตั้งมา
วิวโคตรงามเลย
เออครั้งแรกของนางน้อยสิได้ลอยน้ำมื้อนี้เนาะแล้วก็สิได้ดินของนี่แบบนี้ มี
ไปอยากพิมพ์ไปโดดอยู่หั่น
เออ อันนี้ปกติพวกเราเคยเนาะลอยแต่น้ำห้วยน้ำหยัง
เกิดไปอาบแต่น้ำห้วย
มันโน เฮ้ย
บ้านนอกฮะ
ช่องนั้นอีกอ้าว
ซ่องนั้นอีกแล้ว
เอ้า
บังเอิญมาเจอกันนะเนี่ย
ส่องนี่มาเห็นอีกเหรอ
บังเอิญมาเจอกันอีกแล้วโอ้ยตายแล้วบังเอิญจริงๆ
บังเอิญเหลือเกิน
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเครื่องก่อนนะ
เขาไปเปลี่ยนเครื่องก่อนเนาะ แต่ว่าเราสิไปลอยน้ำแล้วไปเปลี่ยนเครื่องก่อนเนาะ
อย่า อย่าว่า
เพราะว่า
กล่องเออโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะให้น้องหน่อยเปลี่ยนชุดก่อน
เข้าไปเงินโห จะบ่ลงเหรอ
จะมี อาบเหมือนกันเลยเนาะ
ไปไปเปลี่ยน
วิวโคตรงามเลยเนาะนี่เนาะโอ้น้ำ
น้ำใสเดี๋ยวอยากอาบแล้ว
เออน้ำใส ว่าแต่แกงหินสมเนาะน้ำ <laughs> ปกติเคยอาบแต่น้ำห้วย <laughs> บรรยากาศโคตรดีเนาะว่ามันอยู่หลังภูเนาะแต่ว่าโอ้คักครับ
ถ้าเบิ่งขาขาวนางน้อยเนาะท่านผู้ชม เขาชีรุ่นนะ ถ้าดูขาขาวนางน้อยนะ ว่ามันจะ
โอเคได้น้องหน่อยเปลี่ยนเครื่องก่อน
ดำสำใดโอ้
ไปโอ้บ่ติ
มันจะดำ ว่ามันจะขาวสำใด
เนื่องจากว่าบ่เคยมีชุดลอยน้ำของเขาเนาะ
เออแบบ
ใส่ชุดหยังของมันมา
ว่าสิถือศีลว่าหลาย เลิก
บ่เลิกออกลงรถ
เลิกอยู่
แม่นเหรอ
มึงมาติ
ลอยลอยลอยลงไป
มันสิมาเลิกบ่อยู่นี่
เปียกกล้องก่อน นี่มีของเซิร์ฟอยู่ นี่นี่ว่าของเซิร์ฟของเซิร์ฟเดี๋ยวเอาให้ก่อนท่านนึง เอาอยากลอยน้ำมาเป็น
เขาลอยสิบ่
แมนแมนแมน
อย่าง
ลอยรถ
บ่นะหม้องนั้นมันเลิก
ได้อยู่มันมีของเซิร์ฟเด้
เมื่ออันนี้คือสิปวดขา
ลอยลอยคนลอยน้ำเป็นแน่เห็นบ่
โอ้กะตื้อๆเอาก็ลอยบ่เป็น
เฮ้คุณนิต้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะนั่งนี่ จับหลัง
นิต้า
อย่าปล่อยเด้อ
นิต้าแนมกล่องเนี่ย เงียบปิ๊บ
เลิกได้นี่
โอ้ย
เรียบร้อย เดี๋ยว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 
เกือบ
ตาลอยน้ำ ดีดดีดดีด เออ ดีด
โอ้
ตีแบบ
สักกะปันเป็น
ดีด ดีด
ลอยมาเป็นนั่นแบบเลิกแข่งมาอยู่บ่นี่
บ่เลิกนะ จังไหนเฮาสิลองขี่ตะลุลงมาได้บ่เนาะสิเปลี่ยนกันถือกล้อง
ขอเสียงคอเจ้าให้มันเสีย ดีดดีด
บ่เลิกนะ
ดีด ดีดตาดีด
แต่ว่าหายใจบ่ทั่วท้องเด้อ แบบหนักเลย
ดีด โดดด้วยตาโดดเบิ้งขอสีเท้า ขึ้นนี่เบิ้ง เดี๋ยวต่อไปผมจะสอนนี่ตาโดดน้ำนะ
อันนั้นลอยน้ำหรือมาหน่อยตกน้ำมา
ขึ้นขึ้น
เบิ่งผมสิลอยให้
ดึงมาสักคอยนี่ ดึงมาเลย
โอ้คือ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 
อย่าโดนเลย
อืม
ป่านนั้นเนี่ย
หมดบ่หมดบ่
ลอยน้ำบ่เป็น
หมดบ่มีภาพหมดกันใจ กันใจเดี๋ยวคอย
น้อยขึ้นไปเทิงไป
หลับตาเด้อ
มึงจับกล้องอะไรขึ้นสไลด์ลงมา จับกล่องมาสไลด์
ข้าหมด
เป็นคนจับบ่
ให้อีตาหมด
อ่า
ให้คอยเป็นคนตะลูดอีก
คนหนึ่งคนหนึ่ง หน่อย เอาดิตา
ถ่ายถ่ายให้อีตาก็ข่อยเนี่ยเขาเช็ดหน้าปก
ตุ้มตุ้ม
มึงตาเห็นนี่ตาเห็นหน้าปก
เอา
อย่า
หันหน้าไปพูดหันหน้าไปพูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิ้ม
ถ่ายหน้าโป๊กก่อนนิต้า ตุ้มตุ้ม
ถ่ายเด้อ ยิ้มใส่กล้องสองนิ้ว
เออ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิทดลองกล่องนะว่ามันสิกันน้ำได้บ่
กันกัน
กันแห่บ่
ไม่ได้เปลี่ยนหน้าจอจะเถื่อนบ่
เออ
เออคำมาเปลี่ยนหากัน
พี่มาจาก
กันคำมาเปลี่ยนหน้าจอฮะ
ตุ้มตุ้มลง
แต่ว่าช่วงทำอิฐมันจะมีเสียงนำเขาลำโพงซื่อๆแต่ว่ามันก็ออกมาคืนนะ
โอ้
ข่อยยังบ่กล้า
ก็แป๊บซ้ำนี่เลยหมอน้ำนี่เนาะ
นี่ปีใหม่
กับ
ใช่
ยัง
โอ้แสงงามเลยทางหลังนี่น้องหน่อยแสงงามเลยตะเวนตกดิน
ไหมกระโดด อ้าวเนี่ยจะพูดอ่ะอุ้มเนี่ยหนักไหม
แสงงามโอ้ อะมาเลยลงมาที่ล่ะ
บ่ถือเครื่องมา
ฮะ
บ่ได้ถือเครื่อง
สิเป็นหยังลงโลด
บ่ถือสลิป
<laughs> สิเป็นหยังก็ลงมา
ซื้อสลิป
ลอยลอย
บอกออกกล่องสลอกสลิปซะอันนี้ โอ้ย กูก็ได้นะมันเป็นกัน
เป็นแล้วก่อน ลอยไปนอนอยู่
ได้เลยตอนนี้ได้อยู่
น้องหน่อยขึ้นไปเทิงปะ
ไอ้ตานั่งไม่ใช่ถูกไอ้ตาได้
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปนี่ใส่กล้องหัน
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเทิงเนาะวะ
นั่งแบบนี้
ขึ้นไปเทิงแล้วก็สิตะลุลงมา
ไปกำลังน้อยขี่น้ำกันก็ได้ นั่งจับดังกันไปนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนกันก็ได้
เออ
บอกมันสองคนมันสอง
ถามว่ามันกล้าบ่
สองคนมัน
คือมาตกแล้ว
<laughs> กูว่าบ่แม่นลอยน้ำหรอกมาตกน้ำแล้วตัด <laughs> คือแบบว่าสิเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ละคนซะเพราะว่ามันเสี่ยงกันสองคนกูยาน
เจ้าก็ขึ้นไปติ
ปุกปักปุกปักกระดูกหักง่ายอีก
มันเจ็บอยู่บ่
บ่บ่เจ็บนะมันบ่ได้ตึบ่ได้ตามมุมไหน
บ่ มันมันบ่แห้งดอกมันตะลุกบ่แห้ง
เดี๋ยวแสงหน่อยจับโทรศัพท์ จับกล่องถ่ายออกมาเลย ท่านอ่ากล่องตัวนี้ถึงน้ำแบบว่าตุ๊บไปก็แปลว่าคลิปนี้บ่ได้เกิด <laughs> คลิปนี้ก็ไปบ่ได้โพสต์เนาะ
มีแต่เสียงตายไว้สอง
เออ โอเค
ทางผมที่ไหนจะเอาลงเฟซบุ๊ก
เสียงตาย
สาม
มันตื่นร้าย
อ๋อ อ๋อยังอยู่
นึกว่า
อ๋อแปลว่ากันน้ำอยู่เนาะ
มันมีเสียง จากลำโพงนั่น
คิดว่าสิเจ็บอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปตะลุที่เครื่องเนาะ ตอนนี้จะลองมาขึ้น ขึ้นแหลกตะลุลง ปกติข่อยเป็นคนแบบว่า <coughs> ยานความสูงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าถ่ายก่อนถ่ายตะลุก่อนแต่ <coughs> ถ่ายลุ่มแล้ว ก็ขึ้นมากก็ได้ เดี๋ยวเราสิตะลุดก่อนเนาะโอ้ย สูงอยู่แล้วนี่ นี่เนาะ นี่ โอ้ <coughs> โอ้ โอ้ หัวใจอยู่ตีนเลยเมื่อกี้ดิ <coughs> กินน้ำไม่ไรกึกเลย โอ้ เดี๋ยวให้ที่หน่อยแล้วมันเนาะ
หอที่เฮาโดดนะเนาะ สูงเว้ย ไม่ตะยานเหรอวะ อย่า บอกให้โดนโทตี้ตะยะ ก็เป็นตะยานเหรอวะ ขอยานเขาสิได้แบบวี่โทรศัพท์ถิ่มเลยแล้วนี่ ไป เป็นตะยานเลย โอ้กับบริเป็นตะยานเลยเนาะกระซิว เอ้า ตลกมาไป ตุ๋ยวะ มันบ่ไปมันบ่ไปโอ้ข้อยเข้าใจแล้วว่าเป็นหยังเขาเขาเจ้าคือให้ใส่สูทอันนั้น
โอ้ยบ่ได้น้องหน่อยเพราะว่า
มองนี้มันมีแนวเหยียบป่ะนี่
บ่ลงลงเอออายุตื้นๆหนึ่งพอดีแบบว่าสุดน้องหน่อยบ่พร้อมเนาะเพราะว่าต้องมือหน้าหรือว่าว่างๆจังนี่ซะเพราะว่าสุดสุดเป็นสุดที่แบบว่าเขาบ่ให้ใส่เลยเนาะเอาหมดโอ้ย
ถึงแล้วได้เนี่ย
โอเคเอ้ยอ๋อโอ้ยกล้อง
เมื่อย
คือตอนนี้เฮาต้องได้ขึ้นแล้วเนาะว่าไปนั่งกินกันก่อนเพราะว่าสุดน้องน้อยมื้อนี้ก็มันก็น้องเฮาพวกเฮาก็บ่เคยลอยน้ำแบบเป็นทางการขนาดนี้ปกติเฮาลอยน้ำแต่อยู่ในแบบอ่าน้ำห้วยน้ำหยังเนาะแหน่บ่าวน้ำกูแน่
<laughs> กำลังเพ้อ
ตอนนี้ต้องขึ้นก่อนเนาะว่าคือสุดน้องน้อยมันบ่แม่นสุดที่ว่าลอยน้ำเนาะเขาเจ้าเอามาเตือนว่าเออบ่ควรใส่สุดแบบนี้เนาะโอเคขึ้นขึ้นขึ้น
ให้ใส่บิกินี่ ให้ใส่บิกินี่แต่เขาบ่ได้ใส่บิกินี่มาเนาะ
กายใส่บิกินี่ โอเคปะขึ้นเดี๋ยวเอาไปกินยังก่อนเนาะพอดีมีของเขาเจ้าก็มีของเอ่อขายอยู่กินเมื่อกี้น้องหน่อยตูลงมาสุดมันสุดมันเฮ็ดให้มันแบบว่ามันบ่ลื่นกับอันของตะลูดนะมันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าค่าเนาะ
ป้าคือ
แสนซับเด้ส่งผมหาที่หนาแสนซับ
เด็กเพิ่น
โหลติดว่าของเลย
หลานไปเนาะ
อ่ะบอจิตะ
หลังฮะ
ร้ายขนาด
หึ
ด่านหาหอดว่าด่านหา
การหาอะไร
นี่เหรอ
ขึ้นมือละสามแสนสามแสนกว่าอ้าว
ร้าย ร้ายเฮ เหมือนเนาะ
ขึ้นนอกจอน เอ็นไก่วะ
มักกินเอ็นไก่
เจอกินแบบไหนนี่
ประเด็นอย่างงี้
เออนิตากำลังไหลฟิวเนาะเพราะว่าว่านี่ทายจนเมื่อยบ่ยิ้มพอดี
ตัวมันติดมึงบ่ถ่าย
เออถ่ายบ่ทันเนาะว่ะ เกิดตูทายมึงกูสิทายของกูได้จังได คือเก่าเนาะ
ตอนที่เต้นหัน ตอนที่เต้นหันห้อง
เอาหยัง
ใครตัดผมเปล่าวะ
ขาย
ถูกบ่
คือ
จักบาท
สองบาท
จื้อเลย มาในนี้ตาเสียจนขาดใจ บ่ได้ตุ๊กตาครับ
อืมเลยตุ๊กตาจับ
หน้าคือมือแต่ว่า เสือนั่นนี่เข้ามาให้อะไรเนาะ แป้งเอามาใส่ปะสีก็เลยอะ
เอาที่มันเป็นจังซี่
อ๋อ คือแบบว่า
จะใต้แหลก
อืม
ก็ใต้เลย
เขามาให้เขามาให้ใส่สุดแบบนี้มาเนาะเขาต้องใส่แบบคือน้องกันเนาะ มันต้องเป็นผ้าแบบว่าสำหรับลอยน้ำแต่ว่าน้องหน่อยครั้งแรกเนี่ยบ่เคยลอย เคยตัวลอยน้ำหวยกันซะก็เลยเป็นนั่นนี่แหละ
น้องจ้ะ
เออน้ำน้อง เนี่ยผัดไทย ผัดไทยใส่กุ้ง
ใส่ถุง
บ้านเขาเอิ้นขัวมีฮะ
ขอเบอร์
กินจนสิเบิด
เดี๋ยวเขาจะกินแล้วเขาก็สิกลับเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
อืมบ่บอก
ติดตามสองคนไอ้น้องคือเก่าเนี่ยเนาะมานิตาเนาะ ติดตามแน่นิตา
อ้าวลูกชิ้นกูกำลังยันมาอ่ามึง
บ๊ายบายนิตาบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน เออบ๊ายบายโอ้ยจะบ๊ายบายเนาะน้องหน่อยบ๊ายบายพี่ไก่บ๊ายบายฮะบ่ต้องถ่ายหรอกเนี่ย